นั่นแหละเดินเข้าไปได้แถว นั่งยิ้ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่าองค์พ่อพุทธนิมิตอ่ะ
เอามาอ่ะ
คือองค์พระประธาน
หลวงพ่อหลวงพ่อพุท่ธนิมิตมาตั้งแต่ช่วงไหนนะป้า
ใช ใช่ ช่วงก่อนรัช
เอาเอาที่ป้ารู้ชัวร์เลยนะ
ใช่ใช่มามาอยู่วัดเนี้ย
อ่ะ
ก่อนรัชกาลที่ห้า
มายังไงครับป้า
มาคือว่ามันมีทาง ทางพระราชวังน่ะ เขาเป็นคนเอามามาให้นะ
อืม
เพราะว่าคนน่ะอยู่ทางราชวังอ่ะ
เขาไปเจอที่ไหนมาเอาอย่างนี้
เขาไปเจอที่ไหนไม่รู้เอามาถึงสามเศียรเอามาด้วยกันนะสามเศียร
สามเสียน ครับแล้ว
แล้วก็อีกอีกสองเศียรเนี่ย ทางวัดไหนไม่รู้เขามาขอไป
ครับ
เขาก็ไปไปไปเป็นองค์อย่างนี้แหละเขาไปทำเป็นองค์เหมือนกัน
อืม
แล้วก็องค์เนี้ยเศียรเนี่ยเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลย เศียรเนี่ยท่านก็เลยเข้านิมิตฝันพระในวัดเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยพระในวัดในองค์แก่ๆนะ นิมิตฝันบอกว่าอยากจะอยู่วัดนี้ แต่คือว่าขอให้ทำร่างเนี่ยสร้างร่างให้ท่าน
เพราะท่านมาแต่เสียนใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ คือท่านอยากจะอยู่ที่นี่ แล้วทีนี้ก็เลยปรึกษากัน ก็เลยเนี่ยสร้างเสียสร้างองค์ให้ท่าน ตอนแรกอ่ะ มีแต่องค์นั่งเฉยๆ
อืม
นั่งกลางแจ้งเลย นั่งกลางแจ้งแล้วก็ทีนี้ใครไปใครมากราบไหว้เขาก็บอกดูไม่สวยเนาะว่าตั้งกลางกลางแจ้งน่ะเขาก็เลยร่วมกันทำเนี่ยสองล้านกว่า
ทำเป็นวิหารอยู่ในศาลาวิหาร
ใช่เมื่อก่อนทำเป็นวิหารเนี่ย
อันอันนี้ถือเป็นวิหารหรือเป็นโบสถ์ครับ
เป็นวิหารเฉยๆจ้ะโบสถ์อยู่ตรงนู้น จ้ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนโปร่งแล้วพอ
อืม มีเป็นแล้วผมถามนิดเดียวตรงวิหารเนี้ยสร้างมาเสร็จกี่ปีแล้วครับ
มันมีพศอยู่ไม่แน่ใจก็ตกประมาณจะยี่สิบปีแล้วนะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ป้าชื่ออะไร
พศเนี่ย ฮะชื่อแป๋วอยู่วัดกะสังเนี่ยจ้าครับ
ป้าชื่อ ป้าแป๋วนะโอเคได้ครับขอบคุณครับป้าแป๋ว
ครับ
คนมาไหว้ขอพรเยอะเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
พุทธนิมิต
ใช่ค่ะและ
เขาขอพรทางด้านไหนเนี่ยครับ
อืมอืมเพราะเขาเด่นด้านไหน
ค่ะ เพราะทำพวกขายค้าขายพวกอะไรเนี่ย เพราะว่าพวกค้าขายเนี่ย พวกค้าขายจะมาขอบ่อยเลยนะมาถึงแล้วก็จะได้นะขอพรขอนั่นนะ
อืม
พวกเมตตาพวกอะไรเงี้ย
แล้วมี มี มีต้องเอากลับ เอาอะไรมาสักการะเป็นพิเศษไหมครับ ในการขอพร?
ไม่มีเรามีแต่แล้วแต่เราน่ะพวงมาลัยอย่างเงี้ย
อืม
เงี้ยเพราะว่าพวกที่พวกร้านค้าพวกอะไรเนี่ยจะมาพวกรถเล่รถอะไรเนี่ย
ครับ
มาขอก็พวงมาลัยมั่งบางครั้งก็ไข่มั่ง
อะฮะ
ก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะเอาผลไม้อะไรมาเงี้ย ท่านให้หมดนะ
อืม
น่ะท่านให้หมดแต่ว่าแต่คนทางไกลๆน่าจะได้เยอะ
ได้
<chuckles>
อา
อ่าเอาเรื่องจริงทางทางบ้านนะคล้ายๆว่าก็คือท่านก็นับถือกันเงี้ย
อือฮึ
เออก็อยู่กันแบบลูกๆหลานๆนะ
แต่ก็ไม่เห็นมีของเป็น เป็น เป็นของแก้บน หรืออะไรยังไง
ไม่มีก็คือบนแล้วก็เขาก็ลาไปเลย
อ๋อ
อืมคือคือว่าไม่ได้นั่นไว้อย่าง
อะฮะ
คือว่าเราไม่ทำให้รกไง
ครับ
นั่นแหละอืมเราก็ทำให้โล่งๆให้ดูว่าใครมาก็ก็ดูมันดูดีหน่อย
ได้เลย ได้เลย
ถ้ามันรกมันก็ไม่ไหว <chuckles> เนาะ
<chuckles> เออ
เพราะว่าท่านท่านน่ะอย่างแก้บนแก้อะไรเนี่ยส่วนมากน่ะเขาจะเป็นพวกอาหารพวกผลไม้พวกดอกไม้ คือว่าไม่ ไม่ใช่ว่าพวกชุดพวกอะไรนะ
อาอะฮะ
ไม่มี จ้ะ
ไม่ได้แบบวัดสะตือใช่ไหม ที่จะเป็นแบบขนมจีนน้ำยาปลาช่อน
ก็ไม่มี ๆ กินนี่ปกติ
อะฮะ
เออ แต่ถ้าเกิดว่าเขา เขาบน อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นไอ้พวกไอ้นั่นน่ะ ไอ้พวกอะไรอะ ปูเค็มยำ แต่ก็จะไว้ข้างนอก
อ๋อ
อา อย่างงั้นน่ะ พวกปูเค็มยำสมัยก่อนเนี้ย
ใช่ ๆ ๆ
เออ อย่างงั้นน่ะ พวกสมัยเก่า
ก็เห็นมีวางขายที่วัดสะตือจะเยอะมาก
ๆใช่ๆ
คือ
ๆ
นะครับ ถ้าเป็นพวกปู ปูนา
ใช่ๆ
ปูนาเอ๊ย จะ จะ ปูนาดอง
อา แล้วเขามายำ โอเค
ครับผมขอบคุณ
จ้ะ
ครับก็ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะค่ะค่ะอะฮะ
ครับสวัสดีครับ รุ่นนี้ทำไม รุ่นนี้ทำไมคม
งั้นก็กินก่อนที่กินก่อน จ้ะ ไม่มีครีมบิด ก็พับเอาเลยพับเอาเลย พับกลับมา มาเดี๋ยวทำให้
ผมจะพับนี่แหละ
เอามา
ดูได้ได้เดี๋ยวอะ คมจริงๆสองวัดนี้นี่สองวัดนี้เมื่อไหร่เราไป ให้เลือดหัวเยอะ
นี่ก็โดนนะเนี่ยโดนบริจาค
เนี่ยโดนเยอะ โดน
เฮ้ย เรียกพี่ พี่ปา
หมอยาหมอยาหมอยา
โอ้ยหมอยา
ใครโดนอีกอ่ะ
โดนแล้ว
ใครโดน
ตึงสุดเลย
เยอะ
เดี๋ยวผมดันให้
ใส่นี่ก่อน
ไม่มีไม่มีไฟอ่ะ เขาไม่ได้ผ่านมาเหรอ
มีครับมีครับพี่ ครับพร้อมไหมครับอาจารย์ อ่ะเข้ามาเลยพร้อมแล้วข้างหลังบอกข้างหลัง
อ่า
เออพี่ส้มล่ะพี่แอนพี่แอนแล้วพี่ส้มอ่ะ แล้วข้างข้างตรงนั้นยังเหลืออยู่ใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปเคลียร์ต่อใช่ไหม
เดี๋ยวดีกว่า
อ่า เสร็จแล้วเรางานเรายังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราต้องไปกลับไปเก็บรอยพุทธบาทอีกนิดนึงครับอ่ะพร้อมแล้วมาเลยครับเร็วเดี๋ยวจะได้เล่นต่อถุงมือคนยกฉัตรมีพร้อมนะ ถุงมือคนยกฉัตร
ก็ ดูจากทรงพระดูจากดูจากพระพักตร์ของพระก็เป็นเป็นเป็นพระพุทธรูปเก่านะครับ ก็ทราบว่าทางพระอู่ทองสององค์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ย เขา เห็นเห็นกงกงศิลป์บอกว่าตรงสมัย ว่าสมัยสมัยอู่ทองเลยใช่ไหมครับอ่าสมัยอู่ทองเป็นพระพระพุทธรูปเก่า ครับนักโบราณคดีมามามานั่นมามายืนยัน เอ่อ สำหรับพระพุทธรูป ทั้งทั้งหมดนี้นะครับเราก็มีความตั้งใจที่จะบูรณะ คือพี่วิพัฒน์พี่นิพัฒน์พี่วิพัฒน์อยู่ไหนพี่วิพัฒน์ของผมเนี่ยกับพี่วิพัฒน์ของผมเนี่ยก็เห็นแล้วก็ เทวดาที่นี่ท่านค่อนข้างจะมี มี มีมี มีเรียกอะไรมีแรงมีแรงมีฤทธิ์นะครับแล้วก็อาจจะมีบางท่านที่เป็นมีบุพกรรมเก่าเหตุอาจจะต้องมาสร้างมาอะไรพี่วิพัฒน์ก็เลย เอ่อภาวนาที่จะปิดทองคำทั้งทั้งทั้งหมดนะครับผมขออนุญาตให้ทุกท่านสาธุครับสาธุ แล้วก็สอบถามแล้วก็เดี๋ยวผมช่วยไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวทางคณะช่วยช่วยกัน เราก็จะช่วยช่วยกัน ก็ น่าจะปิด องค์ประธานปิดพระอู่ทองสององค์แล้วก็ มีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรอีกสององค์นะครับ สอบถามทองจากครูประสิทธิ์ใช้ทองประมาณ สามหมื่น แผ่น สามหมื่น แผ่นนะครับคาดว่าใช้ปัจจัยประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท พี่พัฒน์ทำขั้นต้น หนึ่งแสน บาทใครอยาก แสนก็ สามารถทำบุญได้ปฏิอาศัยนะครับ ก็ที่นี่ที่นี่เราก็ทำมีบูรณะพระสององค์นะครับเป็นพระพุทธรูป หน้าข้างหน้าโบสถ์องค์หนึ่งปางสมะปางประธานปางปางปางมารวิชัยผมไม่แน่ใจข้างหลังเป็นปางนาคปกนะครับ ก็ปิดทองวิทยาศาสตร์ก็ปิดแล้วก็มีความสวยงาม เปลี่ยนเราได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนหลอดไฟเพดานโบสถ์สองหลอดนะครับ บิ๊กบิ๊กเปิดเปลี่ยนกี่หลอดสองหลอดใช่ไหมบิ๊ก สองหลอดครับเปลี่ยนสองหลอดก็ขอให้ชีวิตมีความสุขสว่างไสว สมบูรณ์ อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ถวายปัจจัยมีพระอบพระนะครับมีปัจจัยสี่ซองเหมือนเดิมวิหารทานธรรมทานสังฆทานแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์ครับ ข้างข้างนอกหมดแล้วนะข้างนอกหมดแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับขอเอาฉัตรเป็นประธานในการประทานเอ่อการถวายนะครับ ทุกท่านไหว้พระพร้อมกันครับ อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อาราธนาศีลครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมระยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุครับ ก็สำหรับการถวายก็เหมือนเดิมนะครับขอ นำฉัตรเป็นประธานในการถวายนะครับทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มยังพันเต เอตัง เสตชัตตา ติฉัตตัง สัปปะริวารัง พุทธัสสะ ภูชนัตถายะ อิมัสมิง อุโบสถาคาเร นิยาเดมะ สาธุโนพันเต อะยัม พุทธัสสะ ภูชนัตถายะ เสตฉัตตา ติฉัตตัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ฉัตรโลหะห้าชั้น ปิดทองคำในส่วนยอด บนยอดจุลมงกุฎ ประดิษฐานไว้ด้วย พระบรมสารีริกธาตุ และดวงแก้วมหาจักรพรรดิ พร้อมโคมไฟคริสตัล เพื่อถวายครอบพระประธาน ในพระอุโบสถแห่งนี้ พร้อมการบูรณะต่างๆและของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ไว้ณวัดแห่งนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขออานิสงส์แห่งการถวายฉัตร การบูรณะต่างๆและของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ตลอดจนผู้มีพระคุณทั้งหลาย และขออุทิศพระราชกุศลถวาย แด่พระบาทสมเด็จ พระบรม ชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เหล่าวีรกษัตริย์ วีรบุรุษ วีรสตรี เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ที่ปกป้อง รักษาประเทศชาติ ท่านทั้งหลาย ที่ทำประโยชน์ คุณความดีแก่ประเทศชาติ ที่กล่าวนามก็ดี ไม่กล่าวนามก็ดี และขอให้บุญนี้ จงคุ้มครองชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้ยืนยง ดำรงอยู่ ตลอดไป พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆัง นิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานะปัจจโยโหตุ ครับ ถวายเชิญถวายนะครับหา พี่ตู่ครับถึงมือพี่ตู่แล้วเหรอครับ อายุเยอะที่สุดครับเนี่ย ไม่มีใคร เอาเลยครับพี่ตู่ มี มีใครจะอ่ะขึ้นมาครับขึ้นไปช่วยถวายกันเลยครับไปกลายไปถวายพิธีพี่มีนเออพิธีพี่มีนครับอยู่ไหนพี่พี่พัดขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยครับ พี่แอนมา นานๆมาทีเลยมาถวายเลยพี่แอนอ่ะนานๆมาใครที่นานๆมาก็มาเลยออกมาเลยเข้ามาเลยครับ
เก็บเก็บสายสิญจน์เลยเหรอ เก็บ
จับถวาย
จับจับ
ถวายก่อนนะครับ
จับสายสิญจน์ก่อนนะถอย
เจ็บไหมครับ มาเร็วครับมาเร็ว เอานี้ทางนี้เลยทางนี้เลยทางนี้เลยเอา เอามามาไม่กล้าเจ็บเลยเอา เอาสาธุ เอาเอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงครับเดี๋ยวรอรอรอพี่เอาพี่แอนเข้ามาเอา เอาเอาจับเลยสาธุเอาน้ำครับน้ำพี่น้ำ เอาช้าๆครับ สาธุ รองเท้าครับ สาธุรีโมทรีโมทรีโมทไฟฉัตรครับ สาธุ สาธุปัจจัยครับปัจจัยสา ธุ ครับ ต่อ
หนึ่งสองยก ค่อยๆยก เดินมานี่เลยดีกว่ามา ตรง เดี๋ยวเรายืนก่อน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  มองมองนะครับมองนะครับ
พี่มิ้นครับพี่มิ้นชุบชุบไม่ชุบนะครับ
พร้อมยังพร้อมยัง นิมนต์นิมนต์ชยันโตครับอาจารย์
สุขโนสุขโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินังนิกัตวานรพันตเตปทาขิเน โมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนังกาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปตาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตวานรพันตเตปทาขิเน โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปตาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตวานรพันตเตปทาขิเน
สีวอนี่สีวอ สีสีขาวห่อจางวานสีห่อ
ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง โส สุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติภิ อัตตราโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติภิโสอัตตราโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติภิ ธรรมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา เวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
พรุ่งนี้นะคะ
วัดเลขธรรมกิตติ ครับสาธุครับ
ไปแบ่งกันที่ไม่ได้
โอ้ยนี่ผมผมต้องรวยมากแน่ๆเลยครับ
เหลือเหลือไว้ให้ข้างบนด้วย
ผมต้องรวยมากแน่
เดี๋ยวก็ที่ยังไม่ไม่ได้เออเดี๋ยวก่อนผมได้ยัง
ๆสร้างพศไหนครับอาจารย์
หนูได้ยังลูก
สร้างสร้างพศไหนครับอาจารย์
พศอะไร
พ่อลอยพ่อลอย
พศ
สร้างพศอะไรที่
ฮะพศอะไรพี่ขออีกทีห้าหกเหรอ โอ้ยอันนี้อันนี้รุ่นแรกเลยใช่ไหมหลวงพ่อ หลวงพ่อรวยสร้างรุ่นแรก
เออใช่หลวงพ่อรวยปลุกเสก
โอ้นี่นะครับหลวงพ่อรวยปลุกเสกรุ่นแรก
พรุ่งนี้หนูมาสิ
นี่นะครับนี่นะครับผู้ที่ได้หลวงพ่อรวยปลุกเสกรุ่นแรก รุ่นแรกเลยนะครับ
ค่ะ
หัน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 ลูก
ทันทันหลวงพ่อรวยค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกใช่ไหมพี่เอก
ใช่ค่ะทัน
ห้าสิบเจ็ดโอเค
ทันหลวงพ่อรวยค่ะหลวงพ่อรวย
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
วัดนู้นมีใครบ้าง
รวยมหาเศรษฐีเลยนะ